สวัสดีครับพี่น้อง FC ซันดาฟาร์ม ช่องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเลี้ยงสัตว์กับพี่น้องเกษตรกรด้วยกันนะครับ ครับพี่น้องครับเมื่อ EP ก่อนหน้านี้ 2 EP นะฮะก็ผมมาพูดถึงเรื่องตำหนิ วัวควายนะฮะตำหนิวัวควาย วันนี้จะขอลงลึกนะครับขอลงลึก ย้ำกับพี่น้องอีกทีว่า วัวควายอย่างไหนที่มีตำหนิที่ไม่ควรจะซื้อเข้านะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่ นะฮะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องจดจำ สิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟัง ต่อไปเนี้ยครับให้ดีแล้วก็นำไปปฏิบัตินะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงของผมเลย นะครับไม่เคยเปิดอ่านเจอในตำรับตำราเล่มไหน นะครับเพื่อเกี่ยวกับเรื่องตำหนิที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะฮะ ซึ่ง วันนี้ขอยกตัวอย่าง ให้ฟังสักสองตัวอย่าง สามตัวอย่างนะครับตำหนิวันนี้นะ จะเวลาจะได้ไม่เยื่อนเยอะจนเกินไป นะครับตำหนิแรกเลยนะครับแรกเลยตามประสบการณ์ของผมเนี่ย วัว ที่มีเต้านม ใหญ่นะครับหัวนมใหญ่ เต้านมใหญ่ฐานนมใหญ่ไม่เป็นไรนะครับดีมากนะให้พี่น้องสังเกตนะครับถ้า หัวนมใหญ่มากๆนะฮะใหญ่ คือใหญ่กว่านิ้วโป้งมือเราเนี่ย ขนาดเขาไม่ท้อง หรือขนาดที่เขาปกติหัวนมยังใหญ่ ถ้าเกิดเขาท้องแก่มีลูกเนี่ยครับหัวนมจะใหญ่ขึ้นทวีคูณ นะครับใหญ่เท่าขวดนี้นะครับบางตัวถ้าใหญ่เท่าขวดนี้ก็จบกัน หรือใหญ่มากๆลูกวัวคลอดใหม่ลูกควายคลอดใหม่เนี่ยไม่สามารถจะกินนมเต้าใหญ่ๆได้ เราจะต้องเป็นภาระเราต้องรีดให้กิน ต้องเสียเวลาจะต้องดูแลวันหนึ่ง 2-3 รอบ มันก็ทำให้เกิดงานโดยใช่เหตุ นะสิ่ง เหล่านี้หัวนมอย่างนี้ ผมไม่ค่อยซื้อนะครับ ไม่ค่อยซื้อในชีวิตผมซื้อมา มี2ตัว เป็นบราหมันเลือดร้อยนะครับแต่ในกรณีควายจะไม่ค่อยเจอนะฮะกรณีควายนมหัวนมใหญ่เนี้ยไม่ค่อยเจอ จะเจอในกรณีวัวบราหมันเลือดร้อยจะเจอบ่อย นะครับในชาโลเล่ก็ไม่ค่อยมีลูกผสมจะเจอบ่อยนะฮะพวกลูกผสมไทยใหญ่อย่างเงี้ยก็จะมีบ้างเป็นบางตัวให้พี่น้องหลีกเลี่ยงนะครับ ดูหัวนม นะแต่ว่าถามว่าซื้อได้ไหมก็ซื้อได้ถ้าพี่น้องชอบเป็นการส่วนตัวก็ซื้อได้แต่เวลาคลอดลูกมาเราก็จะเหนื่อยนิดนึงตรงที่ต้องรีดนมก่อน ไม่งั้นลูกวัวจะไม่มีสิทธิ์กินได้เลยนะฮะปากจะไม่กว้างพอนะครับแต่สักพักหนึ่งเขาก็กินได้เองถ้าเรารีดให้เขากินบ่อยๆพอหัวนมแห้งเขาก็จะฟัดกินจนได้แหละครับนะ ผมใช้คำพูดว่าไม่ควรซื้อดีกว่า <coughs> แต่ซื้อมาก็ได้ แต่สิ่งที่จะไม่ให้ซื้อเลยคือหัวนมบอด หัวนมบอดในที่นี้หมายถึงว่าเต้านมอักเสบ วัวที่มีเต้านมอักเสบให้พี่น้องดูนะครับว่ามันจะใหญ่เล็กไม่เท่ากัน นะแล้วก็ให้พี่น้องจับดูว่า หัวนมอ่ะมันจะยาวออกมาอย่างนี้ให้พี่น้องจับดูว่ามันแข็งไหม ถ้าหัวนมแข็งผิดปกติปกติหัวนมเต้าอื่นจะนุ่มนะฮะเรามันมีสี่เต้าเนาะมันมีสี่เต้าวันนี้เราจะไม่พูดถึงหัวนมหลายเต้าแล้วนะฮะจะพูดเรื่องหัวนมอักเสบ สิ่งพวกนี้ก่อน นะฮะมันมีสี่เต้าให้พี่น้องบีบดูเทสดูนะครับเทสดูถ้าหัวนมเต้าไหนแข็งหรือหัวนมเต้าไหนเล็กผิดปกติเล็กแล้วหายไปเลยมีสองสมมุติว่าสองเต้าหน้าใหญ่ยาวยาวยื่นลงมาสองเต้าหลังหดเข้าไป แล้วก็แข็ง อย่างนี้ไม่ควรซื้อเข้ามา เด็ดขาดเพราะว่าแสดงว่าเขาเหลือหัวนมแค่สองเต้านะครับเหลือหัวนมแค่สองเต้าแล้วก็พอคลอดลูกมาตัวใหม่หัวนมเต้าที่ ทั้งสองเต้าน่ะ <coughs> จะไม่มีน้ำนมแล้วมันจะเป็นเนื้ออุดตันหมดแล้ว นะลูกงัวก็จะกินนมได้ไม่เต็มที่ไม่อิ่มนั่นเองแล้วก็จะลูกงัวจะไม่อุดมสมบูรณ์ไม่โตเท่าที่ควร นะครับพี่น้องไม่ควรซื้อมานะฮะวิธีเช็คเต้านม พี่น้องต้องดูนะครับต้องดูให้ละเอียดว่านมทั้งสี่เต้าสมบูรณ์ไหมถ้ามันยืนเสมอกันหัวนมยื่นเสมอกันสี่เต้าเต้านมจะต้องสวยนะครับจะต้องเรียงกันสวยๆเท่านิ้วมือเราเนี่ยกำลังดี นะครับเท่านิ้วมือเราเนี่ยกำลังดีถ้าใหญ่เกินไปไม่ดีนะครับ ลูกวัวจะคาบเต้าแม่ไม่ได้คาบเต้านมไม่ได้ก็จะกินนมยากก็มีผลต่อการเจริญเติบโตของลูกวัวนะครับพี่น้องต้องละเอียดนิดนึงในการเลือกคัดซื้อแม่พันธุ์เงินอยู่ในกระเป๋าเรายังใช้ได้แต่ถ้าเราซื้อวัวที่มีตำหนิมาหัวนมบอดมาหัวนมอักเสบมาเนี่ย เงินจำนวนนั้นมูลค่าหายทันทีนะครับถึงแม้ว่า มันจะมีลูกให้เราได้ก็จริงอยู่แต่มันก็กินไม่ได้นะครับมันก็กินนมแม่ไม่ได้นมไม่พอการเจริญเติบโตก็ไม่ดีเวลาเราขายวัวแม่นี้ออกไปเราก็ขาดทุนเพราะคนที่เขาเป็นเขาก็จะดูเต้านมก่อน <coughs> นะครับให้เขาจะให้ดูเต้านมก่อน เพราะว่าพวกนี้เขาจะสำคัญตรงนี้นะครับ อย่าง EP ที่แล้วผมพูดว่า3เต้า2เต้า ไม่มีปัญหาถ้าปกติวัวเขามีลักษณะอย่างนั้นเขาพิการอย่างนั้นหัวนมไม่ครบไม่มีปัญหาแสดงว่าฐานนมเขามาผลิตพอนะฮะถึงแม้จะมี2เต้าฐานนมเขาก็ผลิตพอเท่านั้นเพราะเขาเกิดมาเป็นอย่างนั้น <coughs> แต่ถ้าสำคัญตรงที่ว่าวัวเกิดมาครบ32ประการมีเต้านม4เต้าแต่ตอนหลังมาเสียเต้านึงเสีย2เต้าอย่างเงี้ยมันจะทำให้ การผลิตน้ำนมเนี่ยไม่ดีพอนะครับพี่น้องซื้อวัวเงินเราทั้งทีอย่าซื้อของมีตำหนิเข้ามาเลี้ยงนะครับอย่างนี้ผมถือว่าตำหนิเรื่องจริงนะครับตัวนี้ถือว่าตำหนิเลยละครับไม่ใช่เรื่องธรรมดาเรื่องเต้านมสำคัญนะครับพี่น้องดูให้ดีเต้าใหญ่มากอย่าเอามานะครับเต้าเล็กจนเกินไป ก็ แต่เต้าเล็กนี้ไม่มีปัญหานะครับเต้าเล็กไม่มีปัญหากรณีวัวสาวยังไม่คลอดลูก เต้าก็ยังเล็กอยู่นมก็หัวนมก็ยังเล็กอยู่เพราะฉะนั้น ไม่มีปัญหาพอมีลูกเขาก็จะขยายออกมาเองวัวบางตัวนะครับดูฐานนมเนี่ยเล็กๆแต่ว่าเลี้ยงลูกอ้วนมากนะครับเลี้ยงลูกอ้วนมากเพราะเขาผลิตน้ำนมดีนะครับดูที่หัวนมนะครับพี่น้องดูที่หัวนมหัวนมยาวดีหัวนมสั้นไม่ค่อยดีนะครับหัวนมยาวยาวเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะนมคือหมายความว่าลูกได้คาบหัวนมแม่อยู่แล้วน้ำนมจะออกเยอะนะครับ นะฮะแต่ว่าต้องจับดูนะครับบีบดู อย่าคิดว่าเป็นเรื่องไม่ดีนะฮะการบีบการเช็คหัวนมเนี่ยจำเป็นเหลือเกินนะครับถ้าเราดูด้วยสายตาออก หัวนมที่เต้านมอักเสบพอลูกไม่ได้กินนมนานๆแล้วเนี่ยเราจะสังเกตรู้ว่าหัวนมนั้นจะเหี่ยวผิดปกติเหี่ยวแล้วสีจะกั้นกร้านสีจะกระด้างกระด้างจะไม่สดใสแต่ถ้าหัวนมไหนที่พี่มีน้ำนมไหลปกติ พอเขายุบแล้วพอลูกไม่กินนมแล้วเขายังจะมีความแวววาวความเปล่งปลั่งของผิวหนังอยู่นะฮะสังเกตง่ายๆด้วยตาเปล่าก็รู้แต่ถ้า ให้ชัวร์จริงๆจับเลยครับเช็คดูด้วยมือเราเลยนั่นแหละครับพี่น้องต้องดูตัวนี้ให้ละเอียดผมอยากจะลงลึกให้พี่น้องมือใหม่ได้สังเกตดูจะได้ไม่เสียใจ นะครับซื้อวัวมาแล้วจะได้ไม่มีปัญหานะฮะ และตำหนิตัวต่อไปที่ไม่ควรซื้อเลยเด็ดขาด นะครับงัวที่มีมดลูกทะลัก มีประวัติมดลูกทะลักมา ห้ามเด็ดขาดนะครับพี่น้องห้ามเด็ดขาดเลย นะฮะห้ามซื้อเข้ามาเป็นแม่พันธุ์เด็ดขาด ถึงแม้ว่าครั้งต่อไปเขาบางตัวมดลูกทะลักแล้วคลอดออกมาแล้วหมอเย็บเข้าปกติแล้ว บางตัวก็ครั้งที่สองครั้งที่สามอาจจะไม่ทะลักอีกแต่ สักวันหนึ่งก็ต้องทะลัก นะฮะนั่นเป็นงัวที่มีตำหนิอย่างมากครับ วัวควายที่มดลูกทะลักนี่มีตำหนิอย่างมากอย่าซื้อเข้ามาเด็ดขาดนะครับเสียเงินแล้วเสียใจด้วยนะครับบางทีก็ลูกไม่ทันคลอดมาก็ตายเพราะมดลูกทะลักหมอมาเย็บให้เราสังเกตไม่ทันว่าจะคลอดตอนไหนเอาคลอดมาติดที่ เชือกที่หมอเย็บไว้ สำลักน้ำคร่ำตายนะครับ <coughs> วิธีสังเกตก็คือ ให้พี่น้องสังเกตที่อวัยวะเพศเขา ถ้างัวเคยมดลูกทะลักมาจะมีรอยเย็บ รอยเย็บนั้นแหละครับ จะเป็นแผลเป็น มันจะบุ๋มบุ๋มเหมือนลักยิ้มนะฮะจะเป็นบุ๋มบุ๋มเข้าไป เราสังเกตที่อวัยวะเพศเราจะเห็นเลยนะฮะข้างๆอวัยวะเพศเขาอะพี่น้องสังเกตดูนะมันจะเป็นข้างๆเขาจะเย็บข้างๆ พอเย็บข้างๆเนี่ย มันก็จะยุบเข้าไป นะฮะเขามันจะมีรอยเย็บให้เห็นเลยเป็นแผลเป็นให้เห็นนะครับ พี่น้องสังเกตดูดีๆนะครับ เวลาซื้องัว นะฮะ ถ้ามีรอยลักยิ้ม มีรอยบุ๋มมีรอยผิดสังเกตให้แหวกดูให้เปิดดูข้างในข้างนอก ข้างนอกอาจจะไม่ค่อยเห็นชัด แต่ข้างในเห็นชัดแน่นอน มีรอยแผลเป็นแน่นอน นะฮะพี่น้องต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า สำคัญมากเลยตัวนี้ผมขอห้ามพี่น้องเลย ในบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของผมนี้ ผมจะสั่งห้ามเด็ดขาดว่า งัวประเภทนี้ซื้อมาก็เสียเงินอย่างเดียวนะฮะเสียเงินอย่างเดียวไม่ได้ประโยชน์ มีแต่ความเครียด นะครับ ให้สังเกตดีๆ ก่อนที่จะซื้อก่อนที่จะเอาเงินของเราออกจากกระเป๋า เพราะออกไปแล้วเนี่ย เวลามาทะเลาะกันทีหลังเนี่ย เป็นเรื่องยากที่จะได้คืน เพราะว่าคนที่เขาขายมาเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าวัวเขามีตำหนิ ไม่งั้นเขาไม่ตั้งใจขายให้เราครับ เขาไม่ขายออกมาพอเขาขายออกมาก็คือพ้นจาก ความรับผิดชอบเขาแล้ว เขาได้เงินกลับบ้านเขาก็สบายใจแล้ว การจะเอาไปคืนเขาอะไรเขาเนี่ย เป็นเรื่องยากมากครับ ขอให้พี่น้องพิจารณาดูดีๆ ด้วยความละเอียดอ่อน ไม่ใช่เห็นแต่ความสวย ไม่ใช่เห็นแต่ความภายนอก รูปลักษณ์ภายนอกโอ้หน้าตาดีตาไม่ถั่ว รูปลักษณ์ภายนอกสวยผิวเงามันอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี แล้วก็จะไปซื้อมาเลย อันนั้นถือว่าผิดมากนะครับ พี่น้องต้องดูให้ดีนะครับ วันนี้ ผมจะให้พี่น้องสังเกตอยู่สองเรื่อง เรื่องนม เต้านมกับ อวัยวะเพศนะฮะที่ ผมอยากจะพูดกับพี่น้องว่ามันเป็นตำหนิที่ไม่ควรจะซื้อเลย นะฮะที่ไม่ควรจะซื้อเข้ามาเด็ดขาดชีวิตผมเนี่ยผมเคยเจอมาทุกอย่างนะฮะเคยซื้อมาทุกอย่างตอนสมัยก่อนซื้อวัวโง่ๆไม่ฉลาดนะฮะไม่รู้เท่าไม่ถึงการก็โดนหลอกเหมือนกัน นายฮ้อยเอามาขายให้ก็เห็นว่าเราซื้อง่ายนายฮ้อยก็เอามาซื้อราคาแพงถูกๆมาก็มาขายราคาแพงๆให้เรา ก็กลายเป็นว่าโดน ของมีตำหนินะครับของมีตำหนิพอของมีตำหนิเราเป็นคนมีสปิริตเราก็ไม่ขายออกนะพอไม่ขายออกเราก็ขายออกเป็นงัวเนื้องัวอะไรไปเขาก็ไปวนเวียนขายบางทีผมก็ยังไปเจอวัวตัวเดิมที่ผมขายออกไปเป็นวัวเนื้อออกไปเลยฮะยังเคยไปเจอตาม บ้านพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงวัวเลย นะฮะ <coughs> มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี้ยุคสมัยนี้เงินทองหายากความจริงใจของคนหายากนะฮะไอ้เรื่องที่จะมาบอกมาเล่ากันว่าวัวตัวนี้มีตำหนินะเนี่ยมันหายากคนมากเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครบอกกันครับเพราะว่า ถือว่า กูขายได้กูได้เงิน ก็คือประสบความสำเร็จแล้ว ไอ้เรื่องนั้นก็ ซึ่งถ้าเราเรียนรู้ไม่พอศึกษาไม่พอเราจะเป็นเหยื่อของคนฉลาดนะครับเราจะเป็นเหยื่อ <coughs> แล้วอีกชนิดหนึ่งที่ตำหนิที่ไม่ควรจะซื้อเลย นะไม่ควรจะเสี่ยงเลยคือวัวควายที่ไม่เคยมีลูกมาเป็นเวลานาน นะฮะเราสังเกตได้นะครับว่า วัวควายที่ฟันเต็มปากแล้วฟันแท้เต็มปากเนี่ยฮะฟันแท้8คู่4คู่แล้วเนี่ยเต็มปากแล้วแต่ยังไม่เคยมีประวัติมีลูกนะฮะ วัวควายพวกนี้จะอ้วนผิดปกตินะครับ อายุ5ปี6ปีแล้วยังไม่เคยมีลูกไม่สนับสนุนให้พี่น้องซื้อเข้ามานะครับเพราะว่า ถึงไม่หมันก็มดลูกแห้งแล้ว นะมีปัญหาทางระบบสืบพันธุ์แล้ว เพราะฉะนั้นเวลามาแก้ไขยากมาก เสียเงินเยอะมากครับ ผมเคย ทุกวันนี้ผมก็ยังเคยรับ วัวควายที่มดลูกแห้งมีปัญหาคือไม่เคยตั้งท้องมาเลยตลอดชีวิตที่เขาเกิดมา 5-6 ปีแล้วเงี้ย เอามาแก้ไขเนี่ย <coughs> ต้องใช้เวลา 5-6 เดือนเลย นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแล้วก็ต้องเสียเงินเยอะมากสำหรับเจ้าของ อย่างบางตัวเขาซื้อมาหลักล้านอย่างเงี้ยเราก็จำเป็นต้องช่วยเขา แต่ถ้าซื้อมาหลักหมื่นไม่คุ้มเลยนะฮะเพราะว่าค่าดูแลเนี่ยค่าดูแลค่ารักษาเนี่ยหลายหมื่นมากหลายหมื่นมากเพราะอย่างผมเนี่ยเอามาเลี้ยงดูเนี่ยคอกผมเนี่ยเฉพาะค่าเลี้ยงดูก็เดือนหนึ่ง 3,000 กว่าบาทแล้ว นะค่าอาหารค่าฟาง นะซื้อให้กินทุกอย่าง มันก็จะตก 2-3,000 กว่าขึ้นไป มาอยู่6 เดือนก็หมื่นกว่าอันไหนจะค่ายาฉีดไหนจะค่ายาบำรุงไหนจะค่าผสมเทียมไหนจะค่าน้ำเชื้อโอ้เยอะแยะมากมายครับพี่น้องไม่สนับสนุนนะครับวัวควายอายุเยอะแล้วไม่เคยมีลูกเว้นท้องมานานๆเนี่ย ก็สมควรจะพิจารณาแต่ประวัติถ้าเขาเคยมีลูกมาแล้วแล้วเขาเว้นสักเดือนสักปี2ปีเนี่ยก็ยังพอเอาได้อยู่ถ้าสวยๆนะถ้าชอบ แต่ถ้าไม่จำเป็นแล้วก็อย่าไป เสี่ยงนะครับอย่าไปเสี่ยงเลยเพราะเรามือใหม่อย่างบางพี่น้องบางท่านเงินทองก็กู้หนี้ยืมสินมาซื้อวัวซื้อควายเนี่ยครับก็ไม่น่าจะเสี่ยง เราเอาชัวร์ๆดีกว่าอย่างที่ผมพูด EP ก่อนๆที่ว่า EP กันก่อนที่ว่าเราซื้อวัวท้อง ซื้อวัวลูกเดินตามมา ซื้อวัวควายที่ลูกเดินตามมาวัวควายท้องจะได้เปรียบกว่านะเราไม่จำเป็นนะครับ เราซื้อครั้งแรกไม่จำเป็นต้องไปเลือกพ่อดีๆเลย นะแต่ถ้าเป็นพ่อดีๆ จากฟาร์มที่เราไว้ใจได้คุยกันรู้เรื่อง มีใบผสมมีอะไรชัดเจนยืนยันชัดเจน ก็ได้อย่างนั้นก็ได้ แต่ก็มีถมไปนะครับที่ใบผสมชัดเจนนะครับ ใบผสมชาโลเล่ลูกออกมาเป็นบรามันนะ <laughs> ลูกออกมาเป็นบรามันใบผสมบรามันลูกออกมาเป็นแบงกัสเป็นลูกข้างๆคอกก็มีเยอะแยะไปนะทะเลาะกัน เยอะแยะที่ผมเห็นนะฮะก็ไม่อยากจะไปลงลึกพูดถึงเรื่องของคนอื่นเขานะฮะอยากจะเตือนพี่น้อง FC อยากจะเอาความรู้ความประสบการณ์ข้างคอกของผมเนี่ยมาเล่าให้พี่น้องฟังมากกว่าว่า สิ่งที่ไม่ดีก็นำมาบอกพี่น้องว่ามันไม่ดี <coughs> นะครับ มันไม่ควรที่จะเอามาเสี่ยงกับเงินทองของเรานะยุคนี้สมัยนี้วัวควายขายดีราคาดีก็จริงอยู่ แต่ก่อนที่พี่น้องจะเสียเงินซื้อให้ใช้ความเชี่ยวชาญสักนิดหนึ่ง นึกถึงคำพูดผมสักนิดหนึ่งโอซันดาฟาร์มเคยเตือนไว้ว่าหัวนม บอดหัวนมแข็งมีปัญหานะมัวมดลูกทะลักควายมดลูกทะลักที่มีรอยเย็บที่อวัยวะเพศมีปัญหานะถ้าเห็นรอยเย็บถ้าเห็นมีรอยแผลเป็นที่อวัยวะเพศพี่น้องไม่ต้องคิดถึงเรื่องอะไรครับ เดินหันหลังกลับไม่ต้องไปว่าวัวเขาไม่ดีควายเขาไม่ดีนะครับเดินหันหลังกลับแล้วบอกว่ายังไม่ชอบพอใจแค่นั้นนะครับ อย่าไปสวดของเขาอย่าไปตำหนิของเขาว่าของเขาไม่ดี นะฮะ นะเพราะฉะนั้นถ้าเห็นว่ามีตำหนิหัวนมบอดเต้าหนึ่งนี่ก็ไม่ต้องซื้อครับ หัวนมใหญ่มากๆสองเต้าก็อย่าไปซื้อครับเพราะว่าแค่ปกติยังใหญ่ขนาด นั้นแล้วถ้ามันคลอดลูกมานม คัดขึ้นมาจะใหญ่ขนาดไหนให้พี่น้องคิดดูนะครับจะใหญ่ขนาดไหนแล้วเลี้ยงวัวที่มีประเภทมีปัญหาประเภทหัวนมมีปัญหาแบบนี้ ปัญหาปวดหัวมากครับถ้าวัวเชื่องเชื่องยืนให้รีดนมก็โอเคถ้างัวเปรียวเปรียวงัวที่ดุดุเตะด้วยอะไรด้วยพี่น้องเข้าใกล้ไม่ได้ ลูกวัวก็รอกินนมหมดแรงอยู่ ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ครับพี่น้อง นะยิ่งเป็นมือใหม่ยิ่งไม่ชำนาญเรื่องการบังคับวัวเอาเข้าซองก็ไม่ซองก็ไม่มีนะฮะทำซองก็ไม่เป็น ปัญหาเกิดขึ้นทุกอย่างในที่สุดลูกวัวตาย พอตายแล้ว นั่นแหละครับความเครียดเกิดละ ไม่อยากเลี้ยงละขายทิ้งดีกว่าพอขายทิ้งไม่มีใครซื้อหรอกครับวัวที่เราขายมือใหม่ขายออก เขาต้องรู้แน่นอนว่าวัวมีปัญหาถ้าไม่มีปัญหามันเพิ่งเริ่มมาเลี้ยงวัวใหม่ๆทำไมมันจะขายวัวทิ้ง วัวต้องมีปัญหาเขาต้องคิดอย่างนั้นคนที่มีประสบการณ์เขาต้องคิดอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้น ถึงบอกมาเตือนพี่น้องว่าไหนๆผมเองผมตั้งใจจะทำคลิปแนะนำ สอนพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ด้วยกันเลี้ยงวัวเลี้ยงควายด้วยกันผมก็ต้องจำเป็นต้องพูดทุกปัญหาให้พี่น้องฟังจะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นอีกเรื่องหนึ่งให้พี่น้องพิจารณาดูนะครับบางคนก็บอกเอาก็เงินกูอยากซื้อวัวนมหัวนมนมใหญ่ๆชอบนมใหญ่ๆเต้านมใหญ่ๆก็ให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับแต่สำหรับผมผมไม่ซื้อเด็ดขาด นะ <coughs> ครับควายหัวนมใหญ่2เต้าเล็ก2เต้าผมยังไม่ซื้อเลยครับ เพราะไอ้2เต้าเล็กนั่นปัญหาแน่นอน นะฮะปัญหาแน่นอนไม่เชื่อพี่น้องลองบีบดู2เต้าเล็กนั่นแข็งเป้งเลยครับหัวนมแข็ง แล้วจะเอาน้ำนมออกทางไหนมันก็ออกมาแค่2เต้านะแล้วเราเลี้ยงควายซื้อควายเงินแสนเงินหลายแสนมาเรื่องอะไรจะ เลี้ยงควายมีนม2เต้าลูกกินนมก็ไม่อิ่มแกลนลูกก็แกลนแทนที่ลูกจะขายได้หลักแสนก็เหลือหลักหมื่นนะฮะให้พี่น้องพิจารณาตามคำพูดที่ผมประสบการณ์มาดีกว่านะครับนะ อย่างวัวมดลูกทะลักนี่ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับห้ามบอกว่ากูชอบกูรักตังของกูนะไม่ต้องเลยฮะไม่ต้องมาคุยกันเลยผมหันหลังกลับเลยถ้าพูดอย่างนั้นไม่คุยด้วยนะเพราะว่างัวมดลูกทะลักควายมดลูกทะลักนี่ครั้งต่อไปก็ทะลักนะครั้งต่อไปก็ทะลักยังไม่เสียตังค์เลยนะยังไม่เสียเงินเลยก็ค่าเย็บหมอมารักษา 1,500 บาทผมโดนมากับตัวเองแล้ว <coughs> หมอบ้านอยู่ติดๆกันเนี่ยครับ 1,500 บาทนะเพราะฉะนั้น อย่าคิดเลยครับที่จะไปซื้อวัวที่มีตำหนิแบบนี้มาวัวพวกนี้ผมเรียกว่าวัวมีตำหนิ แต่อย่างใน EP ก่อนๆนะผมมาพูดด้วยเรื่องของขวัญเรื่องของโน่นนี่นั่นอะไรฮะซึ่งมันเป็นเรื่องที่ ไร้สาระนะสำหรับผมไร้สาระแต่สิ่งที่ผมพูดมา3เรื่องเนี่ยมีสาระครับพี่น้องมีสาระพี่น้องจำไว้นะครับลองเอาไปปฏิบัติดูนะครับว่า หรือก็ลองไปทบทวนดูลองไปหาประสบการณ์ดูก่อนจะเสียเงินซื้อวัวซื้อควายฟังซันดาฟาร์มพูดสักนิดนึงนะครับแล้วท่านจะได้ของที่ดีมามีปัญหานะครับมีปัญหามีอะไรที่ว่ายัง ตีโจทย์ไม่แตกให้โทรมาคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันที่ 0931951842 ยินดีครับยินดีรับใช้พี่น้องเกษตรกรที่ มีปัญหาเรื่องสุขภาพสัตว์ จริงๆนะครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพสัตว์นะครับไม่ใช่มีปัญหาเรื่องความคิดของตนเองนะถ้าโทรมาถามไปสอนผมไปอย่างนี้ก็ไม่ต้องโทรมาก็ได้ครับนะผมไม่ค่อยว่าง นะ บางคนโทรมา สอนด้วยอะไร ผมคิดว่าทำอย่างนี้ดีนะทั้งที่ผมบอกว่าพี่ทำอย่างนี้เถอะผมเคยทำมา แต่ผมว่าทำอย่างนี้ดีนะก็ไม่ต้องโทรมาแล้วครับทำไปอย่างนั้นแหละครับทำตามที่ท่านคิดแล้วแหละดีแล้วไม่ต้องโทรมาอวดรู้ให้ผมฟังนะครับเพราะผมเองผมเลี้ยงสัตว์มา20กว่าปีนี้ค่อนข้างจะไม่มีปัญหาตัวไหนที่ผมไม่เคยเจอและไม่มีปัญหาตัวไหนที่ผมไม่เคยแก้ ผมไม่ได้แก้ปัญหาแต่คอกผมคอกเดียวนะครับลูกศิษย์ผมอีกเป็นร้อยๆคอกวัวควายอีกหลายพันชีวิตที่ผมดูแลอยู่เพราะฉะนั้นปัญหาผมเจอทุกวันแก้ทุกวันแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกวันนะครับ ครับก็ขอฝาก EP นี้ไว้กับพี่น้องผู้เลี้ยงสัตว์เอาไว้พิจารณาดูนะครับไม่ต้องเชื่อนะครับแต่ว่าให้ลองปฏิบัติตามดูนะครับให้ลองปฏิบัติตามดูถ้าเห็นว่าดีก็บอกต่อกันไปฝาก กดไลค์กดแชร์ให้กับ เพจของผมYouTube ช่องของผมด้วยนะครับช่องซันดาฟาร์มนะครับวันนี้สวัสดีครับ